วันนี้ร้าน เก้าเก้าเก้า อินเตอร์ปั๊มนะครับข้างตลาด เอ ซี ลำลูกกาคลองสี่ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง สอง สอง สี่ วันนี้เรามานำเสนอปั๊มน้ำอัตโนมัติน้ำบ้านรุ่นใหม่ล่าสุดภายใต้แบรนด์เกนโต้นะครับชื่อนี้ไว้วางใจเรื่องคุณภาพรุ่นใหม่ล่าสุด สามแปดศูนย์ Turbo ฟังก์ชันใหม่ล่าสุดนะครับรูเข้าออกน้ำหนึ่งนิ้วนะครับท่อหนึ่งนิ้วนะครับเรามีระบบเช็ควาล์วในตัวปั๊มนะครับรูเข้าออกน้ำท่อหนึ่งนิ้วนะครับสามสิบแปดลิตรต่อนาทีนะครับฟังก์ชันตัวนี้ดีมากเลยนะครับส่งสูง สี่สิบ เมตรเท่ากับสี่บาร์นะครับบ้านสองชั้นสบายฟังก์ชันตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดแรงดันคงที่นะครับหนึ่งนิ้วนะครับสามร้อยแปดสิบวัตต์ สี่สิบเมตรนะครับเรามาฟังเสียงนะครับ การทำงานของเขาต่อเนื่องนะครับเราใช้ระบบถังไดอะเฟรมในการควบคุมแรงดันสวิตช์ auto กับการทำงานกับแรงดันการเปิดปิดของก๊อกการซ่อมบำรุงง่ายนะครับเกิดปั๊มไม่ทำงานหรือติดขัดนะครับเราสามารถถอดล้างตัวนี้เราสามารถหาซื้อตามร้าน ปั๊มน้ำชั้นนำทั่วไปใกล้บ้านท่านนะครับหรือท่านจะโทรมาสั่งที่เบอร์เรา ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง สอง สอง สี่ ทุกเดือนเราจะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้ลูกค้านะครับสินค้าคุณภาพราคาจับต้องได้นะครับที่นี่นะครับภายใต้แบรนด์เคนโตวันนี้สินค้าหลากหลายนะครับรุ่น เค ที Turbo สามแปดศูนย์ ฝากไว้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองขึ้นแท่นลองน้ำแรงดันดูนะครับว่ามันน่าใช้ขนาดไหนขอบคุณมากครับ สามสิบแปดลิตรต่อนาทีท่อหนึ่งนิ้วแรงดันน้ำเหลือๆนะครับ ค่อนข้างจะเหลือเราเผื่ออีกสามก๊อกสี่ก๊อกสบาย เค ที สามแปดศูนย์ นะครับแรงดันน้ำนะครับ คงที่ การทำงานของปั๊มค่อนข้างเงียบ นะครับที่ร้าน เก้าเก้าเก้า อินเตอร์ปั๊มนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง สอง สอง สี่ ข้างล่างนี้นะครับ นำเสนอปั๊มน้ำคุณภาพ ดีราคาจับต้องได้นะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ถ้าถูกใจแน่ๆกดติดตามนะครับเก้าเก้าเก้า อินเตอร์ปั๊มข้างตลาด เอ ซี ลำลูกกาคลองสี่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด หก หนึ่ง สอง สอง สี่ เรามีบริการอะไหล่ part ปั๊มน้ำภายใต้แบรนด์เกนโตทุกรุ่นนะครับ และแบรนด์ภายใต้แบรนด์ยี่ห้ออื่นดังๆนะครับในเมืองไทย ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ